ครับเอาลูกไก่มาเล่นนะครับ มันออกช้ากว่าเขานะครับ เอาให้แม่มือปืนฟักนะครับแต่ทีนี้แม่มือปืน ไม่ยอมฟักไข่ต่อนะครับก็เลยต้องออกมานะครับ กำลังหา วิธีนะครับว่าจะเลี้ยงแยกนะครับหรือว่า จะเอายังไงดีนะครับ เพราะว่าไอ้สองตัวนี้นะครับ ชุดของมันออกหมดนะครับ แต่มันยังอยู่ยังไข่อยู่เลยนะครับ เพราะว่าชุดของมันนี่ออกหมดแล้วนะครับแล้วมันเหลือไข่อยู่ ประมาณ3ใบนะครับทีนี้อีกใบหนึ่งไม่ออกนะครับออกแค่2ใบนะครับ ทีนี้ก็เลยให้แม่ มือปืนนะครับฟักบนไฟนะครับ ทีนี้มันออกมานะครับ แม่มือปืนก็ พยายามจะออกมาเลี้ยงมันนะครับ แต่ไข่ของแม่มือปืนมันก็ไม่ยอมฟักนะครับก็เลยต้องแยกออกมานะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไข่แม่มือปืนอีกประมาณสัก6-7 ใบนะครับ เดี๋ยวมันจะทิ้งไข่ตอนนี้กำลังหาวิธีนะครับ อาจจะได้เลี้ยงแยกนะครับหรือไม่ก็ให้แม่อื่นนะครับเป็นคนเลี้ยงนะครับเลี้ยงแทนนะครับ ก็เลยออกมาเล่นนะครับหาวิธีอยู่นะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์นะครับปักก๋อยนะครับสายสีเทานะครับ สายเทานะครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับไม่ได้สังเกตนะครับ ขี้เกียจดูนะครับ มันมีวิธีดูอยู่นะครับเขาบอกให้ดูตรงปีกนะครับ นี่ครับด้านในนะครับ แต่ขี้เกียจดูนะครับว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ เขามีวิธีเช็คในเน็ตนะครับ เอามาเล่นนะครับตอนนี้เอามาเล่นนะครับ ออกจากไข่มาประมาณสัก 2-3 วันนะครับ สงสัยมันหาอะไรกินนะครับตอนนี้ หน้าตาน่ารักนะครับ ไก่เล็กนะครับ มันนึกว่าผมเป็นแม่มันนะครับเพราะว่าผมเอามันมาอุ้มเล่นนะครับ ชอบเล่นกับคนนะครับ ถ้าเราลูบมันมันจะเงียบนะครับ พอมันออกไข่มานี่ผม เป็นคนจับมันเล่นนะครับ พอๆกับแม่ของมันเลยนะครับ เขาบอกว่า ไก่นะครับมันออกจากไข่มานะครับหรือว่าสัตว์ออกจากไข่มันเห็นไข่คนแรกนะครับมันจะนึกว่าคนนั้นเป็นแม่มันนะครับ มันก็คงเห็นผมนะครับพอๆกับเห็นแม่มือปืนนะครับ มันเลยเงียบนะครับเวลาเราจับเล่น มันหากินนะครับเดี๋ยวต้องเอาอะไรมาให้มันกินนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาอาหารมาก่อนนะครับมาให้มันกินนะครับ นะครับตอนนี้ก็ได้ไปเอา อาหารมาให้มันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวดูมันกินอาหารนะครับ นะครับ อ้าวกินเลยกินเลยนะครับ นี่ครับเริ่มกินเป็นแล้วนะครับ ไก่เกิดใหม่นะครับถ้าเราจะแยกเราต้องหัดมันกินอาหารนะครับ ถ้างั้นมันจะกินอะไรไม่เป็นนะครับ ถ้าเราแยกมันออกมานะครับนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็คือหัดมันกินน้ำนะครับ ทีนี้มัน เริ่มรู้แล้วนะครับ ว่าสิ่งที่มันกินด้านหน้านะครับมันกินได้นะครับมันก็จะเริ่มกินเพราะมันหิวนะครับพอออกจากไข่มามันยังไม่ได้กินอะไรนะครับ ประมาณวันสองวันมันก็อยู่ใต้ท้องแม่มือปืนตลอดนะครับ ทีนี้เงียบเลยนะครับ ไม่ร้องเลยนะครับ กินนี่เลยก็ได้ครับ มันดูเหมือนไม่พอนะครับให้มันคุมอาหารเลยแล้วกันนะครับ เอานะครับ กินเต็มที่เลยนะครับ มันมองหน้าใหญ่เลยนะครับ